เงินแก๊งมีเป็นร้อยล้านกลัวอะไรวะ
ไม่ถึงครับมีประมาณหกสิบ
โอ้โห
ต้องบอกเลย
สามสิบ
รู้สึกนะ
ยี่สิบ
มีตังค์เยอะกว่าสภาอีกเหี้ยใครอะสกอตเหรอ สกอต
ก๊อตดิรอเลยอะ
ยังไงบ้างเห็นว่าไปอยู่สภาแล้ว
ก็
ใครคะ
วันนี้มีเรื่องน้องวันเลยอะ
ใช่หรอ
เออ
โอ้
ไม่ออกช่างอ่ะ
สดจัดเลยมีคนสดจัดเลยอะ
ก็พี่ศิลาไงก็พี่ศิลา
ให้
เดิน
ผู้เล่นผู้เล่นที่ไม่อยู่ในแก๊งมันจกแคปเอ้จกวัดคอยไปใช่ปะ
ใช่
รถรถคืออะไร
ทำไมถึงใจดีอะทำไมเจ๊ถึงใจดี
ฮะ
เพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามันปล้นไม่ได้
ไม่มันอ่าใช่คือเขาไม่รู้แล้วก็
ควรรู้
ก็นี่ไงมันก็ควรรู้ไงก็โดนปรับไปแล้วไง
ควรรู้
ว่ามึงก็ต้องเข้ามามึงก็ต้องมึงก็ต้องอ่านบ้างว่าวะไอ้เหี้ย
ไม่เหมือนเขาไม่อ่านเลยนะ
ไม่มันก็โดนแล้วมันโดนมันโดนจากสภาแสนหนึ่งใช่ไหม เอ็น ที อาร์ อีกแสนหนึ่งเนาะ
อ๋อ
แค่นี้ก็สองแสนแล้วนะ
ใครไม่รู้อ่ะตู้โดน
ตู้ตู้โดนตู้โดนปล้นมันแล้วก็อุ้มไป
อ๋อ
อยากอยากขับ ไอ แปด ว่ะพี่ก้อน ไอ แปด ใช้ป่ะพี่
ใช้
ใช้จบครับครับ
Son of Anarchy
เดี๋ยวขออนุญาตใช้นีออนต่อ
ก็ให้เป็นบทเรียนไปเอาจริงอ่ะ
ใครอ่ะ
ไอที่ไปไปไปจกวัดคอยอ่ะ
จริงๆเจน่าปรับเยอะกว่านี้นะครับอันนี้พูดจริง
ๆตอนนั้นมันไอ้นี่นั่นแหละ
ใช่
มันจำ
ต้องปรับให้จำไม่ต้องมันต้องปรับเต็มเว้ยมันต้องปรับเต็มมันถ้าเกิดเจ๊รุ่ม
หลานหลานเป็นไงบ้างโอ้ยขอบคุณครับ
ต้องแข็งหน่อย
ใช่แข็งไปเลยเจ๊ไม่สภาแล้ว
เจ๊ต้องแข็งไปเลยใช่
แข็งไม่ได้ไม่มีดุน
แข็งเลย
ฮะ
เราฮะอะไรอ่ะ
อ๋อปกติใช้ดุนในแจนนะดิ
นี่ใครเนี่ยอันนี้เหรอ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ปกติไม่ปกติไม่ได้แข่งเองมีคนอื่นแข่ง
ทำทรงทำทรงไงตอนนั้นโดนไอแจนเดินไม่ได้เลยวันนึง
เข้ามาถึงอะไร
โอ้โหรุนแรง
จุนลุงเข้ามาถึง
แต่เจ๊ต้องแข็งแล้วเจ๊มาทำสภา
หมายถึงเนี่ยครับหมายถึงไม้ไม้เบสน่ะ
ใช่เจ๊ต้องแข็งนะมันต้องปรับเต็มมันต้องปรับเต็ม
โดยซิกเดซิกแทงคนทุกวันเลย
เออไอ้เหี้ยมาทุกบ่ายแทงทุกบ่ายเลยเหี้ยคนขายของเลยครับ
สาบานก็ตายฟรี
โจ๊กไหมทำไมรถมันจมดินวะ
เดี๋ยวหนูไปเอารถกลับมาให้นะ
แล้วหนูไปสลบที่ไหนเนี่ยเลือดเต็มตัวเลย
ทำของแต่งแล้วพี่
เออเนี่ยจุกปืนนะ
เชียแค่ quest แค่ quest กี่ใบนะ
สองร้อยยี่สิบใบ
โหได้กี่ใบแล้วเนี่ย
แค่ quest ทำ
ครบแล้วครับเจ๊
ใช่หรอ
quest ทำ quest ทำปากกระบอกปืนเนี่ย
ปากกระบอกปืนเนี่ย
ยิงแล้วมันไม่แจ้งเตือนตำรวจ
โอ้ เท่โคตรเท่เลยอะ
คือแค่แค่จะทำปากกระบอกปืน
คนชอบบอกว่าดูไว้เสกแต่ไม่เคยมาดูดูไว้ทำงานเลย
เออแต่กูเห็นมึงไปรับแต่ quest จริงๆทั้งวันอะจริงอันนี้จริง
มีแต่คนบอกผมของเยอะจังไอ้เหี้ยวัดเปิดมาปีหนึ่งแล้วแล้วกูไม่เคยอยู่ทำงานก็ให้กูมีเถอะ
เออกาชาดูไว้ก็เติมกี่ล้านถูกไหม
ถูก แล้วมันมันน่าเบื่อเว้ยคอมเมนต์ YouTube อะ เติมไป
โอ้ยไม่ต้องไปสนใจหรอก
ปวดหัว
กาชาเติมกี่ล้านปล้นคนมากี่คนก็ไม่รู้ได้ของขนาดนั้นอะ
แต่เจ๊ต้องแข่งนะเป็นสภาเจ๊เอารวมรวมไม่ได้นะครับ
ครับ
จะต้องปรับเต็มเพราะถ้าเกิดเจ๊ให้หนึ่งคนเจ๊ก็ต้องให้อีกหนึ่งคน แล้วยิ่งเป็นคนนอกด้วยเจ๊ต้องปกป้องคนในสภาก่อน
แล้วแล้วผมเชื่อ
มันมีคนเอาไปพูดมันบอกว่าเจ๊อะร่างมันไปแข่งกับสภาเลยเหรอ
ไอเบไอเบ
ไอเบล
อ๋อ
ไอเบไม่
ลงมือเบ
ไม่ไม่ได้คือจริงๆอ่ะไม่ได้อยากแทงตอนแรกอ่ะไอเบมันไปเอาตัวมาใช่ไหมแทงแล้วมาปุ๊บมันพูดไม่หยุดเลยบิลลี่แบบพูดแบบ
เออรู้รู้
แรป แรปแปดบาร์เออโหแรปแปดบาร์จนแบบ มันไม่ไหวอ่ะก็เลยต้องแทงมันอีกรอบเว้ย นั่นแหละ
รั่ว
มันคือใครวะ
เป็นโอซีเหรอ
เออ
ประเด็นคืออยากรู้ว่าคุยกันเสร็จแล้วมีฝากทีมด้วยเหรอได้เหรอ
มันคือนักแข่งวาโลเหรอ
ใช่ใช่นักแข่งวาโล
แต่มันแซ่บมากเลยนะ
ผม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 รู้จักอยู่คนเดิมเมื่อกี้มันทักผมอยู่ของผมไปคุยส่วนตัวถามผมโกโปรไหมผมงงเลยเฮียใครวะอ๋อคนรู้จัก
อ๋อ
ทีมวาโลแข่งวาโลทีมซูเปอร์บัส
มัน มันเดือดจัดเลยว่าแบบว่าพอพอมันฟื้นปุ๊บนะมันแรปก่อนเลยอะไอ้นั่นอะไอ้ที่โดนแทงเอาแรปก่อนเลยทำแบบนี้กับผมได้ไงคุณมีสิทธิ์อะไรมันมาแทงผมมึงทำอย่างนี้เนี่ยกันโหแบบมาแบบโห
โดนแรปเหรอหนึ่งหกแปดสองหนึ่งหกสองแปด
ทำอะไรต่อเดี๋ยววะเนี่ย quest ก็ได้แล้ว เงินก็มีของก็มี รับปูนสักหมื่นถุงดีกว่า
โอ้โห มีอยู่นะเจ๊เพิ่งแทงไปสองคนขายเกินราคา
ใครอ่ะ
ไอ้ดอมกับใครไม่รู้
พูดได้ทำไมพูดไม่ได้อ่ะ
ไอ้ดอมนั่นแหละไอ้ดอมนั่นแหละเหลี่ยมหนา ขายราคาเหมาไหมแบบว่า ไม่เขียน rate อะแต่ว่าเขียนว่า
อ่าใช่เยอะแบบนั้นน่ะมันแบบนั้นน่ะเยอะ
อืม ก่อนหน้านี้ก็คือไม่ไม่ก่อนอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาไงเรื่องปูนไม่ได้เอา
ทำไมเราไม่นอนเตียงนอนเตียงเปล่า
แต่ว่าตอนนี้ผมว่าผมต้องเอาแล้วล่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเพราะว่าเห็นเริ่มเยอะแล้วแหละตอนนี้
ปูนพันถุงนี่กี่บาท
ไปไปนอนเตียง
ล้านหนึ่ง
มันล้านสามครับพี่
ล้านสาม
รอแป๊บนึงนะ
ใช่ล้านสาม
หมื่นถุงก็สิบสามล้านไง
โอ้
ชิวๆใช่ไหมชิว
กดหน้าแข้งไม่ร่วง
อาทิตย์หนึ่งผมหาเงินได้ล้านหนึ่งอ่ะ
ๆเงินแก๊งมีเป็นร้อยล้านกลัวอะไรวะ
ไม่ถึงครับมีประมาณหกสิบ
โอ้โห
ต้องบอกเลย
สามสิบ
รู้สึกนะ
ยี่สิบ
มีตังค์เยอะกว่าสภาอีก
เออเชื่อตังค์เยอะกว่าสภาอีก
แต่พี่เฉินเติมสองหมื่นลูกนะอย่าลืม พี่หลงอีกหมื่นหมื่นห้าพันลูกรอบรอบ
ไอ้คุณอีกอะไอ้คุณอีกอะ
ใช่อาคุณนี่แต่คุณเงินจะหมดแล้วทำอาวุธก็หมดแล้ว
มันทำอะไรไปบ้างน่ะ ปืน
ทำปืนครับ แล้วก็ทำมีด
โอ้
มีด
หกร้อยทีอะทั้งหมดอ่ะ
โอ้
แล้วเขามียี่สิบล้านมั้ง
ก็คุ้มนะถือว่ามันคุ้มนะมันได้อาวุธมาตั้งแบบได้ปืนเออ
คือ
ได้มีรถมีมีอาวุธครบเลยอะ
พี่คือมาคือมาถึงสร้างตัว
มีรถมีอะไรพร้อมแล้วอะคือมีทุกอย่างพร้อมอะเดินเตะๆได้อะมีตังค์ใช้ล้านกว่า
สร้างตัวแล้วก็คือสร้าง
ไม่น่าล่ะเดินต่อยิงไปวัน
ตอนนี้พี่หลงพี่หลงมีสามสิบพี่เฉินยี่สิบบางสิบผมมีสามโทนี่น่าจะน่าจะเกือบสิบผมว่าโทนี่โทนี่ชอบหมก
รวมๆแล้วประมาณเจ็ดสิบ
ก็มีที่ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตอีกสิบสี่ล้าน
โอ้โหแปด
ก๊อตสิบสี่
แปดสิบสี่แล้วเอา
ๆเยอะเกิน
แล้วก็พวกในแก๊งอะพวกในแก๊งป่าปลายคนละล้านสองล้านบางคนก็มีไม่ถึงล้านว่ะอย่างแซมไอโชว์เนี่ยไม่ค่อยมี
อ่าอ่าเต็มที่เอาเฉลี่ยประมาณเก้าสิบ
อย่างผมมันมีเงินสดสามล้านแต่ผมขายฟ้าแดงได้อีกเจ็ดล้านรวมเป็นสิบล้าน
อ๋อ
ผมไม่ขายฟ้าแดงอะผมเอาไว้
เก็บไว้เตรียมอาวุธ
ใช่ผมไม่
เฉลี่ยแล้วตอนนี้ดูไว้มีอยู่ประมาณเก้าสิบ
ไม่เอาง่ายสินทรัพย์มันก็เกินร้อยล้านอะไรเฮีย สินทรัพย์ในตู้มันอะ
พี่จิ๋มครับเจ๊
คอป copper กี่แท่งล่ะครับผมไม่อยากจะพูดเนาะ copper เหล็กอะไรเงี้ย
แอบดูเอาอยู่ไม่เช้าอยู่ไม่เช้าเหรอให้เป็นตอนบ่ายเหรอ
ไม่ไม่แค่เดาแค่เดาเดาไม่ไม่ได้ดู
แป๊บนึง
ไม่ได้ไม่ได้ดูเลยแต่ก็รู้อยู่ว่าก็รับของตลอดไม่ใช่ไง
คืออย่าว่าอย่างงู้งี้เลยพี่บินคือแค่เหล็กแค่เหล็กในตู้พี่ก็สามล้านกว่าจะสี่ล้านแล้วนะเหล็กในตู้
รู้ได้ไงอ่ะ
เออ
ก็โพสอยู่ไม่ใช่เหรอเหล็กแสนแท่ง
แสนเก้าพันแท่งตอนนี้แสนสองแล้ว
ก็ไปทำแล้วว่าเหล็กสร้างบ้านเหรอ
หนูรับไปเรื่อยผมเชื่อว่าวันหนึ่งมันจะขาดตลาดด้วยดูอย่าง copper ตอนนี้ดีเจโอ้โห
โอ้ไม่มีใครทำเลยนะเอาจริงนะ
เออไม่ไหวไม่ไหวจริงอ่ะแต่ผมมีแต่ผมมีห้าหมื่นห้านะ
อ๋อเออ คาดการณ์อนาคตไว้อะเนาะตอนนั้นตอนอยู่อยู่ดีจีอาร์ก็คือเหมาเอาเหมาเอาเหมาเอาอะคือแบบต้องทำต้องทำเลย
ใช่เพราะว่าตอนแรกตอนแรกอะเหล็กขาด เออเพราะว่าผมมองอนาคตเว้ยผมมองอนาคตว่าผมไม่ได้ซื้อมาเก็บไงผมซื้อเก็บด้วยใช้ด้วยเก็บด้วยใช้ด้วยอย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วผมก็แบบว่าดูว่าเนี่ยผมคิดว่าเหล็กแม่งจะขาดตลาดผมรับเหล็กมาแล้วพี่รับเหล็กมาห้าหมื่นแล้วมีช่วงหนึ่งที่แบบเหล็กไม่มีขายเลยอะจำได้ปะ
เออดูไว้เลยกับสภา เออเออใช่ใช่
ที่แบบขายเจ้าหนึ่งเหมากันเป็นสิบคนอะเออแต่ตอนแต่ในตอนนั้นอะผมมีเหล็กอยู่ห้าหมื่นหกอะ
ใช่ใช่
แล้วผมใช้เรื่อยแล้วใช้แบบใช้เรื่อยๆจนเหล็กผมเหลือหมื่นห้าแล้วมันค่อยแบบเศรษฐกิจเหล็กมันค่อยดีขึ้นไง
คือ แต่ปูนยังไงก็ไม่พอใช่ไหมมันได้มาแล้วก็หมดไปถูกปะล่ะ
ใช่ครับน่าจะ
ได้มาแล้วหมดไปปูนอะตอนเนี้ย
ปูนมันต้อง ต้องรอแพทตำรวจโดน nerf อะพูดตรงๆเลย
เอาง่ายๆคือเอากดยิงยางออกอะแค่นั้นนะ
อืม ก็ยังว่าแหละเขาทำมาเพื่อสารวุฒิอยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่าเขาปล่อยเยอะนะถามว่ามันถ้าเกิดมองในมุมเซิร์ฟเวอร์อะเยอะนะปล่อยไปเยอะมากเลยที่ที่เรียกกดนะ
เขาเขาปล่อยกาเขาปล่อยในกาชาไง
ปล่อยจากกาชาไม่กาชาส่วนหนึ่งแต่ไอ้กดไม่ยิงล้ออ่ะกดไม่ยิงล้อคือปล่อยปูนไปเยอะมากเลยนะสังเกตป่ะเมื่อก่อนวันหนึ่งคนขายปูนไปร้อยถุงเลยนะ
แล้วก็ไอ้นี่ด้วย ใช่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ยมากสุด
เกินเกินเกินขายปูนกันวันหนึ่งเกินเกินผมว่าหลักพันจริง ทั้งทั้งเมืองรวมกันนะหลักพันถุงนะขายขายในทู
ใช่
โอ้ยตอนเจเป็นช่างเจยังถามเลยบางคน mission วันหนึ่งต้องจกปูนแปดสิบถุงอะไรเงี้ย ก็จกได้จริงๆนะแปดสิบร้อยถุง
ชิวจกนอกเมืองจกนอก
แปดสิบมันเหมือนแปดสิบมันเหมือนเยอะนะแต่จริงๆมันแค่แปดหมื่นเองแปดหมื่นเก้าหมื่นแสนหนึ่งเอง
ใช่
แปดสิบถุงนะทั้งวันนะเว้ยเจ้พูดตรงๆอ่ะทำทำปูนแปดสิบถุงมันดูเหมือนเยอะอะได้แสนหนึ่ง ทีแบบกลมแสนหนึ่งมึงโดนจับเท่าไหร่แล้วไอ้เหี้ย มันตัดทีมึงทีละพันหนึ่งพัน
เออ
ค่าค่าค่าซ่อมอีก
ห้าติดตัดมึงทีละพันหนึ่งพันห้าสองพันสามพันค่าซ่อมตัดทีละหกร้อยวันหนึ่งเหมือนมึงทำได้กำไรประมาณสองสามหมื่นอ่ะ
เออก็จริงอะ
ถ้าเกิดว่าวันไหนแบบ free day free day หน่อยก็ดี
ว่าถ้าถ้าจะเอารวยจริงๆไปทำงานอย่างอื่นเถอะ ตก ตกปลาล่าสัตว์อะไรเงี้ยได้เยอะ
ใช่ ปูนนะจกใช้ดีกว่าปูนจกใช้ดีกว่า ก็ผมเวลาผมมองผมไม่ได้ผมไม่ได้มองแค่ตอนนี้เวลาผมมองผมมองอนาคตตลอด ผมเป็นเพราะพี่ดำมาชอบเซอร์ไพรส์ อะไรผมเก็บได้ผมเก็บ
เอ๊นี่มันบิลลี่จิตสัมผัส
แต่
เจ ถูกครับ รู้แกชอบเซอร์ไพรส์แกชอบหักหลังเว้ยอย่าง ซี พี เอส โฟร์ เงี้ยอยู่ดีๆไปเปลี่ยนเป็น เอส เอส ที เฉยเลย
ถูก
เนี่ยผมรู้ตัวตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าเฮ้ยกูต้องเก็บละ
แล้วแล้วพี่ลองนึกภาพนะ พี่เห็นสภารับของกันอะ
อืม
ไม่ของผมไม่เคยเกินสามหมื่นนะพูดตรงๆไม่เคยมีอะไรเกินสามหมื่นเลย
ไม่พวกมึงก็พวกมึงใช้ตลอดไงหรือว่าเรามีคนซื้อของตลอด
ใช่ ถูก เนี่ยตอนเนี้ย
เราจะเกินได้ไงซื้อมาตีกล่องดำก็มีคนซื้อมีคนเหมาเอาไหนมามีอะ
ของของ ไม่เกิน ถูก ถูก
อืม
วนอยู่อย่างเงี้ยแหละ
เจ๊กินไปแล้วค่ะตอนนั้นเจ๊จะตาย
ไม่เคยเกิน
แต่ว่าคนที่คนเขาอาวุธไวเพราะกล่องสภานะอันนี้ผมบอกตรงๆเลย
ใช่ตอนเนี้ยไวเพราะกล่อง
เพราะว่าเงินอะมีเยอะจริงเว้ยแต่เงินซื้อทุกอย่างไม่ได้เจ๊ตอนนี้
ถูก
ถูก ก็ก็
มีมีเงินก็ใช่ว่าจะมีของขาย
เราพูดตรงๆว่าตอนเนี้ย ซื้อซื้อกล่องสภาแม่งถูกกว่าตีเอง
อืม
ก็ตอนนั้นผมได้มีดราคา
ต้องขึ้นต้องขึ้นกล่องแล้วหรือ
ใช่ไม่แต่ผมผมเคยคุยกับนาแล้ว
ไม่เพราะว่าถ้าเกิด
นาไม่อยากขึ้นกล่อง
น้าแกอยากให้ดันอาวุธให้คนไม่มีไงเข้าใจ
แต่ว่าคนที่มีแล้วอ่ะมันซื้อไปตุน
ใช่เออ คนที่เขาไม่มีเขาก็ไม่มีตังค์หรอกสุดท้ายอ่ะถูกปะล่ะ
ถูก
แต่แต่มันต้องมองเป็นแนวในแนวทาง
จะถือว่าครัวซองของเฮียพาโบช่วยชีวิตเจ้ในตอนนั้นเลยค่ะ
คน
เป็นครัวซองแห่งชีวิต
ดูดีแม่งรับของ
เขาเรียกว่าครัวซองแห่งชีวิต
ถ้าขึ้นได้ขึ้นเข้าราคาสักกล่องกล่องตีวุฒินี่ยังได้เลย
เออกล่องกล่องตีให้จริงๆอะซื้อขายให้แพงกว่ายังได้เลย
ใช่
คือหนึ่งอะมึงซื้อความสบายเว้ยไอ้เหี้ย
สองแถมซันเฟอร์การพาวเดอร์การดาเนียม
ลุ้นกันนั้นเนี่ยอีกลุ้นเอา
ขายได้อีก มันไม่ใช่แบบกล่องตีวุฒิที่แบบ เปิดมาแค่ได้แค่ของตีวุฒิหนึ่งชุดอะ
นี่ไงเจ้ขายกันนะเนี่ยไปสองเม็ดถือว่าได้คืนมาละ
เท่าไหร่ได้ขายมาเท่าไหร่
สี่หมื่น
ขายมาสองหมื่นเลยนะ
มันนะเม็ดละสามเลยนะ
ไม่เม็ดละสี่
หรือไม่อ๋อ
เม็ดละสี่หมื่นเออดี สามหมื่นห้าหมื่นละขายไปเลยกันดาคนมันเปิดมาแล้วคนไม่ทำปืนมันคิดว่ามันไม่ใช้มันเท่าไหร่มันอยากขายมันได้เงินอ่ะ แต่ผมเชื่อเว้ยว่าคนที่มีปืนอ่ะต้องใช้กันดา
ก็ผมเปิดมาร้อยร้อยกล่องอ่ะ ได้มาเจ็ด
อืม
ผมเปิดสองร้อยกล่องผมได้กันมาสิบสิบกว่าเม็ดสิบเจ็ดเม็ดนะ
ได้มาแปดเองสองร้อย
ขอขอขอได้ปะ
ขายหมดแล้ว
ของซื้อของขายเนาะของซื้อของขาย
เอาง่ายๆสิบกล่องหนึ่งเม็ดอะ
โอ้เจสองร้อยกล่องได้แปดเม็ด
คือ คืออย่างนี้คือผมมาไม่ได้ซื้อผมไม่ได้ซื้อทีเดียวสองร้อยกล่อง ผมซื้อมาเปิดได้เอากันดาเนียมขายแล้วก็เอาตังค์ไปซื้อกล่องใหม่ แล้วก็วนมาอยู่ในมีดนี่แหละมันก็ของมันก็วนมาอยู่ในมีดตัวเอง
แต่ยังดีนะตอนนั้นแบบมันมีโปรโมชั่นอะมีดได้ราคาถูกไง ร้อยกล่องแปดแปดแสน
ใครบอก
ก็ยุคตอนนั้นไงตอน ตอนนั้นไงโปรโมชั่นน่ะ
อร่อยค่ะ
ไม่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 ผมผมไม่ได้ทำช่วงนั้น
เมื่อก่อนกล่องละหมื่นอยู่เลยตอนกูซื้ออ่ะ
อืม
ไอ้กูทำปืนอะไร
มากเลยอือ
สองร้อยกล่องล้านแปด
มีผมเพิ่งโผล่มาเดือนเดียวนี่เอง
โอ้โหถ้าบอกนะมีโปรโมชั่นนะอือ
ซื้อเหรียญดำเก็บไว้ดีกว่าวะซื้อกล่องดำเก็บไว้ดีกว่าสองร้อยกล่อง
มีของทำไหมดีกว่าตอนนี้ไม่มีไม่มี copper
พี่มีเนาะ copper อะ
ปิดรับ
แต่ของ
พี่ขาย
แต่ของแต่ของแต่ของในตู้พี่อ่ะอันนี้พูดตรงของในตู้พี่ไม่ได้มีไว้ขายถ้าอยากได้ก็แพงหน่อย
เยลู เท่ไปหรือเปล่า
ผมขายผมขายเหล็กผมขายเหล็กได้แท่งห้าสิบอ่ะพี่คิดว่าไงล่ะ
อ่ะแทง เดิบ
ไม่แทงอะไร
<laughs>
ผมเขาบอกผมบอกเขาแล้วเขาบอกขอซื้อพันแท่งผมบอกว่าผมไม่ขายถ้าอยากได้มันแพงหน่อยนะเขาบอกเท่าไหร่
ใครมันซื้อเอาพี่พูด
ประชาชนไม่รู้ใคร
อัน
นานแล้ว
ตาน
ตอนที่เด็กมันขาดตลาดที่ผมเล่าให้ฟังอะ
เนี่ยขับรถให้หน่อย
โอเคอ๋อถ้าตอนนั้นอ่ะไม่รู้
ยาสองจุดให้พี่หน่อยมาครับพี่
แต่ขายแบบโหได้ห้าหมื่นเลยนะกำไรหนอ
ตรงตรงแถวแถวแถวไอเนี่ย
ๆแต่เอาจริง
เชฟอะมันจะมีสองจุดเห็นปะ
เหล็ก เหล็กมันแพงนะทั้งๆที่มันทำง่ายขึ้นอ่ะ
อ่า
บาร์เก่าอะ
ใช่ใช่ใช่ เพราะคนมันทำน้อยไง ความ
ตอนเนี้ยมันหลอม
ต้องกรของใช้เยอะเหล็ก
มันหลอม
คือมันที่มันเพราะมันเพราะอะไรรู้ป่ะเจ๊มันขาดตลาดเพราะว่าคนมันใช้ตลอดเวลาไม่เหล็กอ่ะ
เออมันใช้หลายอย่างด้วยแหละ
อาวุธก็ใช้กระสุนก็ใช้ อุปกรณ์ทั่วไปก็ใช้กล่องซ่อมก็ใช้ฝากกล่องช่างก็ใช้นึกออกปะ ทุกอย่างใช้เหล็กหมดเลยลองสังเกตดิหน้ากากก็ใช้จะดำน้ำก็ใช้เหล็ก
งัดงัดบ้านก็ใช้เหล็ก
ถูกทุกอย่างใช้เหล็กหมดเลย
ถูก
จะจะไปจกปูนมึงก็ต้องซ่อมรถมึงก็ต้องใช้เหล็ก ถ้ายิ่งเป็นประชาชนธรรมดาไม่มีไม่มีอันนี้แล้วโหยซ่อมนอกเมืองเงี้ยพันหนึ่งนะพันห้าเงี้ยหอน ถูกปะล่ะ
นี่คือยิ่ง
ตีหิ้วนี่เขาติดคุกทุกวันเลยนะ
ช่างก็ขึ้นราคา
ตีหิ้วนี่ติดคุกกันทุกวันตลอดเวลาจริง
เหล็กขึ้นค่าซ่อมก็ขึ้นอ่ะพูดตรง
ผมโคตรรู้สึกดีที่ตัวเองขยันบอกให้
ก็ทั้งวันทั้งคืนเนาะ
เพราะมันทำให้ผมได้เปรียบคนอื่นเขา
ไม่มีใครตามทัน
ผมเบื่อ ผมโอ้พี่บางคนเขาได้บางบางคนเขาได้เขาก็หยุดไงนึกออกปะ
เบื่อเบื่อ เออ
แต่ผมได้ผมไม่หยุด เพราะถ้าเกิดผมหยุดแล้วผมจะเบื่อ มันจะทำให้ผมไม่อยากอยู่ในเมือง ผมก็เลยหาอะไรมาทำผมไปเรื่อยๆ เนี่ยซ่อมไฟจริงๆก็ไม่ได้อยากซ่อมหรอกแต่พอซ่อมจริงๆซ่อมแบบจริงจังวันหนึ่งผมได้แสนห้าเยอะเลย
อย่างน้อยเราก็ได้ตังค์เพิ่มมาเรื่อยๆเนาะ
อืมใช่ หลายอย่างเว้ย
มันต้องคิดแบบเองเว้ยแต่ละแก๊งอะที่มันหมดแพชชง passion มันต้องคิดแบบเองเว้ยบางแก๊งที่ยุบไปเพราะแบบเออได้อาวุธกันครบแล้วเออไม่ทำเฮียอะไรแล้วอะไรเงี้ยพอพอไม่ทำเฮียอะไรมันก็แบบคนมันก็หายไปเรื่อยๆนึกออกปะ
พอสุดท้ายคนมันทำมา ใจบอกว่าทำมาอยากเล่นสุดท้ายคนทำมาก็ไม่เล่น
พอมี story ก็ไม่เล่น
บางคนยังแบบ ใช่ มีคนเข้าใจแหละบางคนเขาแอบกลัวหายกัน
ใช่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 ไอพี่เห็นด้วยวนหนึ่งวนหนึ่ง
เพราะว่าแต่มันไม่ได้เหมือนผมไงถ้าผมถ้าเกิดผมหายอะผมจะรู้สึกดีอย่างหนึ่งเพราะว่าผมก็ต้องหาของมาทำของคืนนึกออกปะทำให้ผมมี passion ที่อยู่ในเมืองอีก
ทำมาโชว์ <laughs> ทำมาโชว์
ฮัลโหล
แบบขับรถพังว่ะ
เกลียดไป
ไป
จะนอนแล้วผมจะไปตั้งแต่ตีสามแล้วเจรู้ปะ มันมีอะมีไอ้เรื่องหน้าสอนอเนี่ยที่ไปเคลียร์ก็ไปยืนยืนเสือกอยู่
เอองงว่ะมันอยู่ๆมันไปมันมันมันไปพูดอะไรกับนายกวะเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมาฟังตอนที่มันเล่าให้ฟังแล้วมันโดนด้วยนะผมก็ฟังแล้วก็งงอ่ะ
ไปหน้า
คือฟังไปแบบแบบพูดไปกูยินไปอ่ะนึกออกปะ
ไม่เอ็น ที อาร์ มันเอ็น
พูดไปแล้ว
ที อาร์ พูดอยู่แล้วว่าไม่ปล่อยอยู่แล้วไอ้สามตัวเนี้ยปากมันแซบ
ต้องเอาหาย โอเคจบ
มีคนเดียวอาวุธมันมีคนเดียว
มันคือมีอาวุธคนเดียวด้วย
มันมาอวดด้วยว่าแบบผมมีเมเบนนะครับแต่ผมไม่ได้รวยนะแต่ผมแค่ตีทีเดียวติด
มึงทำอะไรบ้างเนี่ยวันนี้ไอ้ซัน
โคตรขิง
ขิง
เนี่ยเดี๋ยวไปเลย
เอาให้หาย
กระเป๋า กระเป๋าเท่าไหร่แล้วสามห้ายัง
สามสี่ ขาดอีก
ทำสี่สิบห้าโลดีกว่ามั้งกู
แต่เพิ่งแต่เพิ่งนะแต่ก็นับถือนะเชิ้ตดำมาที่กล้าเล่นกับพวกเองอะจริง
ใช่
ไม่มีแก๊งไหนที่เล่นเลยอะ
เขาเขาเล่นแล้วเขาเขาโดนอะไรเขาก็แบบไม่ร้องด้วยผมชอบตรงนี้แหละ ทั้งที่แบบขนาดตัวผมเองเป็นคนทำผมยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันแรงเกินเลยอะ
เขาเต็มที่นะดูเขาเต็มที่
ใจเขาสู้
ใจเขาสู้ แต่ก็ดีแล้วที่ใจเขาสู้
เอ๊มาเฟียเดี๋ยวพี่พาโชกุนไปทำ quest
ครับ
ครับ
ใครนะไอเฟีย
โอ้
ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย สเต็ปเลยสเต็ปบราเธอร์เหรอ
โอ้ไปไหนก็ไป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 
ไอไอ้ก๊อตมันไม่กลับไปหาคนนอกใจหรอก
โอ้ตายไม่ได้นอกใจแต่นอกใจต่างหากโอ้ย
ไม่ได้นอกใจแต่โพสรูปไปกับทุกวันเนาะจริงอ่ะ
เออไอ้เหี้ยแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเกิดมีผัวใหม่คนเดียวไม่ว่าเสือกมีผัวใหม่สองคนด้วยตอนนั้นอ่ะ
อะไรนะตำรวจปะตำรวจปะ
เออ
ตำรวจคนหมอคน
กัดเชื่อกัดเหรอ หลานกูด้วยนะกูชอบจริงๆเลย
ตำรวจหนึ่งคนหมอหนึ่งคน แล้วก็เดินไปเดินไปเดินไปบอกอันนี้รู้ไหมหนูขอยังไงบอกว่าถ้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 าไม่ได้ทั้งสองคนก็ไม่เอาสักคน
ตอนนั้นตำรวจมาขึ้นเขา
ก็เลยเอาแม่งเลยสอง
ดูดิดูดิดูดิแล้วบอกไปได้นอกใจโอ้โอ้
ไม่ได้นอกใจ
ก็อย่างงี้นะเนาะบิลลี่เนาะเขาไม่ได้บอกซะหน่อยว่าเขาไม่กลับมาแต่ไอคนรอดันไม่รอใช่เลย
แม่งแล้วคือแบบแบบอีกแค่แบบสามอาทิตย์ถัดไปคือพี่ก๊อตกลับมาถึงงง
อ้าวก็เขาบอกแล้วเขาจะกลับมาไม่ใช่เหรอ เขาได้บอกเองหรือเปล่าว่าเขาจะกลับมา
เสือกไปเสือกไปฟังสารว่าผิดเลยพี่
โอ้
โดนหลอก
สมควร
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเขาไปในสิ่งที่เขาได้ดีกว่าแล้วนี่
นี่ตัดพอตัดพอ
อะอะไร
ดีแล้วให้เขาเจอสิ่งดีๆดีแล้ว
เออ ทิ้งความชั่วความเลวไว้กับหนูเนี่ยแหละ หนูเนี่ยเริ่มหมด passion ละ มีอะไร ว้าย
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ยแต่อันเนี้ย ไม่เฮียนะพี่อันนี้น้องพี่เนาะ
โอเค
แต่เราจะไปตามงานหลานกันไม่ใช่เหรอ
เออนั่นดิทำไมเรามายืนเมาส์มอย
โอ้ยพักแล้วเอ้ยไม่ดีกว่าเฮีย ไอ้ซัน
ไงฮะ
พาไปดิดิไปตู้ดิ
Everything you know is in your mind.